ผู้ลางคนก็เอิ้นว่าหม่องนี่ก็คือไทยเยอรมันมาสั่นขอบ่พอสิบนาทีหรอกเนาะพี่โต้งฝ่ายประสานงานมาพี่ๆน้องๆเข้ามาเหมือนเลยบัดนี้ทีมจัดงานทีมผู้บริหารแล้วก็ ให้พี่น้องได้รู้จักจะข้าวเนาะ ขอเสียงนักศึกษาราชมงคลหน่อยค่ะ ขายบัตรไป สามพัน ใบได้ซ้ำนี่บอกว่าท่าน เอิญมูมาหมดยังค่ะเอิญมูมาหมดยังค่ะบัตรขายดีหลายก็คือวันศุกร์วันสันพินิจพิมพ์มาเพิ่มอีก สามพัน ใบ <laughs> เออละค่ะ ยังยังมาท่านได้เคิงเลย ยังมาท่านได้เดิกมาเดิกเดิกตอนนี้รอบหัวค่ำมาสั่นเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวสิได้มวนกันต่อกับปฐมบันเทิงศิลป์ มื้อนี้ก็ดีใจเนาะมีการถ่ายทำรายการเกิดขึ้นพร้อมด้วยเนาะ พี่กิติสิงหาปัตย์พี่น้องกันนวลบ้านเฮามารายการตุ่มโฮมมามาสัมผัสมาเก็บบรรยากาศเทคโนไปแล้วเมื่อกี้ ก็ติดตามรายการเนาะซอฟต์พาวเวอร์มาแห้งของเฮามีหมดสุแบบเดี๋ยวนี้วิชาการเข้มแข็ง <laughs> งานวิจัยเก่งกล้า <laughs> นวัตกรรมเป๊ะปัง ซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่เบานะคะเอาละค่ะมาแล้วค่ะ เรียนเชิญนะคะ ทยอยมานะคะ
มีแต่เพลงลิขสิทธิ์
โอ้ยใครเป็นใครนะคะ
เอาแต่เพลงลิขสิทธิ์มาร้อง
<laughs> ใครเป็นใครนะคะโอ้โห อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักกับทีมผู้บริหารและกับพี่ๆศิษย์เก่าสมาคมนะคะ
มีแต่เพลงลิขสิทธิ์ลอยต่อยเพราะว่าเขามาให้เด็กน้อยเต้น
และกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานมื้อนี้ในการมาตุ่มมาโฮมกันนี่แหละค่ะ มีบุญมีงานยังไงมาพอกันเนาะหนึ่งปีก็หนึ่งเทียปีวังหันก็วันที่สิบสามมีนาคมปีนี้ก็เลิกงามยามดีหนึ่งมีนาคมสอบเสร็จเมื่อวานนี้เด้อจ้าสอบเสร็จเมื่อวานสอบเสร็จเมื่อวานมื้อนี้ก็ยาวยาวยาวเลยว่าสั่น อ่า ครบถ้วนหรือยังคะ ทยอยนะคะ ลำดับแรกนี้นะคะขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะให้ท่านรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์ยาวระนะคะขออนุญาตท่านก้าวมาด้านหน้าค่ะให้ได้ก้าวต้อนรับแน่จ้า เชิญเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านสรจักรสุวรรณนะครับท่านนายก สภามหาวิทยาลัยปฏิบัติหน้าที่นายกสภามหาวิทยาลัยนะครับท่าน อาวุโส นะครับ ท่านคณาจารย์นะครับนิสิตนักศึกษาทุกคนรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณที่นี้นะครับท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นส่วนกลางและก็เทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นนะครับแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านครับกับผมในนามของวิทยาเขตขอนแก่นนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้เรามาร่วมกันนะครับที่จะ
มี
จะลงวัฒนธรรมนะครับ
นะพี่
ร่วมกับ
เอาแม่เอาน้ำไหม
ที่ทางวิเขตได้คัดสรรมาเป็นอย่างดีเป็นหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องทุกท่านคงจะมีความสุขนะครับสมกับที่วิเขตขอนแก่นได้ได้ตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับท่านทุกๆปีนะครับปีหน้าอาจจะปะทะกับวงแอนอรดีก็ได้นะครับกำลังประสานอยู่นะครับก็หวังว่าในปีถัดไปถัดไปเราจะมาร่วมสร้างสรรค์จรรโลง
น้ำ บ่ได้ถือในขนมมาเด้
ศิลปวัฒนธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ ผู้ที่สนับสนุนนะครับทำให้เกิด งานวันนี้ได้นะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งผมขอกราบขออภัยนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่รอบๆวิเขตขอนแก่นนะครับการ แสดงวันนี้อาจจะมีเสียงไปถึงบ้านท่านก็ อย่างไรก็ตามก็อาจจะมาร่วมสนุกกับเรานะครับก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับและก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคืนค่ำคืนวันนี้กับวิเขตขอนแก่นครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประ